สวัสดีครับ ลองจินตนาการถึงการทำเหมืองนะครับ ไม่ใช่บนพื้นโลกที่เราคุ้นเคยกันดี แต่เป็นการเดินทางฝ่าความมืดมิดอันกว้างใหญ่ของอวกาศ มุ่งหน้าไปยังดาวเคราะห์น้อยที่ล่องลอยอยู่ห่างไกล เพื่อขุดค้นนำเอาทรัพยากรอันประเมินค่าไม่ได้กลับมายังโลก ฟังดูคล้ายๆพล็อตนิยายวิทยาศาสตร์ หรือว่าฉากจากหนังไซไฟฟอร์มยักษ์เลยใช่ไหมครับ แต่แนวคิดเรื่องการทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อย หรือ Asteroid Mining เนี่ยนะครับ คือมันกำลังขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็นับเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ คำถามก็คือทำไมมนุษยชาติถึงต้องเริ่มหันไปมองหาทรัพยากรนอกโลก คำตอบนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ บนโลกใบนี้เนี่ยความต้องการใช้ทรัพยากรของเรามันพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย สอดคล้องกับจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นไม่หยุดหย่อน ซึ่งปัจจุบันก็ เกินกว่า 8,000 ล้านคนไปแล้ว ในขณะเดียวกันทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะแร่ธาตุหายากที่จำเป็นต่อการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ขับเคลื่อนความก้าวหน้าของเราเนี่ยกลับมีอยู่อย่างจำกัดครับ แล้วก็หลายชนิดก็กำลังลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ นี่จึงเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้เราต้องเริ่มเสาะแสวงหาแหล่งทรัพยากรใหม่ๆ แล้วก็อวกาศอันกว้างใหญ่ โดยเฉพาะบรรดาดาวเคราะห์น้อย ก็ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกโลกอันน่าทึ่งของการทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อยกันครับ เราจะไปสำรวจศักยภาพอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ ขุมทรัพย์ล้ำค่าที่รอการค้นพบ ความท้าทายใหญ่หลวงที่ขวางกั้น ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับเป้าหมายหลักของเรากันก่อนนะครับ นั่นก็คือดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยหรือ Asteroid คือวัตถุทางดาราศาสตร์ที่มีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์ แต่ก็ใหญ่กว่าสะเก็ดดาวหรือ meteoroid และที่สำคัญคือพวกมันไม่ใช่ดาวหางนะครับ ในระบบสุริยะของเรานั้นอุดมไปด้วยดาวเคราะห์น้อยจำนวนมหาศาล มีการประมาณการกันว่าอาจจะมีมากถึง 780,000 ดวง เยอะมากๆครับ ดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้ไม่ได้มีลักษณะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้จำแนกประเภทหลักๆ ของพวกมัน ตามองค์ประกอบแล้วก็ลักษณะที่สังเกตได้จากการสะท้อนแสง ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ 1. C-type หรือ Carbonaceous อันนี้เป็นประเภทที่พบมากที่สุดครับ คิดเป็นประมาณ 75%ของดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดเลย มีองค์ประกอบหลักเป็นคาร์บอน แล้วก็น้ำในรูปของแร่ธาตุไฮเดรต ผิวของมันค่อนข้างเปราะบาง แล้วก็มีสีคล้ำมาก ทำให้สะท้อนแสงได้น้อย ส่วนใหญ่จะพบอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยหลัก ซึ่งอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคาร กับดาวพฤหัสบดีครับ 2 คือ S-type หรือ Siliceous พบประมาณ 17%มีองค์ประกอบหลักเป็นซิลิเกต ก็คือหินนั่นเอง แล้วก็มีโลหะมีค่าอย่างเช่น นิกเกิล เหล็ก แมกนีเซียม ดาวเคราะห์น้อยประเภทนี้จะมีความสว่างกว่าประเภท C-type นะครับ และ 3 M-type หรือ Metallic อันนี้เป็นประเภทที่หาได้ยากกว่า แต่ว่าก็มีคุณค่าทางเศรษฐกิจสูงมากๆครับ เพราะมีโลหะเป็นองค์ประกอบหลักเกือบทั้งหมดเลย ประมาณ 80%เป็นเหล็ก แล้วก็อีก 20%เป็นนิกเกิล นอกจากนี้ยังมีแร่โลหะหายากอื่นๆ เจือปนอยู่ด้วย เช่นกลุ่มโลหะแพลตินัม ด้วยความเป็นโลหะสูงนี่เอง ดาวเคราะห์น้อยประเภทนี้จึงสะท้อนแสงได้ดีมากครับ แล้วดาวเคราะห์น้อยเหล่านี้แท้จริงครับ ทรัพยากรหลักๆ ที่เราสนใจก็คือโลหะมีค่านานาชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นทองคำแพลตินัมหรือทองคำขาว ซึ่งบนโลกเราเนี่ยแพลตินัมมันหายาก แล้วก็มีราคาสูงกว่าทองคำประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับ แต่บนดาวเคราะห์น้อยบางดวงกลับมีอยู่อย่างหนานแน่นมากๆ อาจจะมากกว่าปริมาณแพลตินัมทั้งหมดบนโลกหลายพันล้านเท่า แล้วก็ยังมีเงิน นิกเกิล เหล็ก โคบอลต์ ไทเทเนียม แล้วก็แร่อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งแร่เหล่านี้มักมีความเข้มข้นสูงกว่าที่พบในแหล่งแร่บนโลก แบบว่าเทียบกันไม่ได้เลยครับ ลองมาดูตัวอย่างมูลค่าที่เขาประเมินกันเล่น ๆ นะครับ มีดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งชื่อ 16 Psyche ซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยประเภท M-type ขนาดใหญ่ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์กันว่า หากเราสามารถสกัดแร่โลหะทั้งหมดที่อยู่บนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ออกมาได้เนี่ย อาจจะมีมูลค่าสูงถึง 1,000 quintillion ดอลลาร์สหรัฐ Quintillion คือเลข 1 ตามด้วยเลข 0 อีก 18 ตัวนะครับ เป็นตัวเลขที่มหาศาลจนจินตนาการแทบไม่ถึงเลย มากกว่ามูลค่าเศรษฐกิจของโลกทั้งใบรวมกันหลายเท่าตัว หรือบางข้อมูลก็ประเมินว่า แค่ทองคำเพียงอย่างเดียวบน 16 ไซเค ก็อาจจะมีมูลค่าสูงถึง 700 quintillion ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเอามาแบ่งกันเนี่ย จะพอแจกให้ทุกคนบนโลก ได้คนละประมาณ 93 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว โอ้โห ยังมีดาวเคราะห์น้อย 511 ดาวิดานะครับ ซึ่งถูกประเมินว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีมูลค่าทางทรัพยากรสูงที่สุด อาจจะสูงถึง 26.99 quintillion ดอลลาร์ ส่วนดาวเคราะห์น้อยที่ถูกประเมินว่ามีมูลค่าน้อยที่สุด แต่ก็ยังมหาศาลอยู่ดีนะครับ คือ 545 เมสซาลีนาที่ประมาณ 1.07 quintillion ดอลลาร์ เห็นไหมครับว่าแค่เพียงไม่กี่ดวงก็มีมูลค่าเกินกว่าจะจินตนาการแล้ว ถ้าเราสามารถเข้าถึงทรัพยากรจากดาวเคราะห์น้อยทั้งหมด780,000 ดวง หรือมากกว่านั้นได้เนี่ย มันจะเป็นความมั่งคั่งที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลเลยครับ แต่ว่าทรัพยากรที่อาจจะมีคุณค่ามากที่สุดสำหรับการสำรวจ และใช้ชีวิตในอวกาศเนี่ย อาจจะไม่ใช่โลหะราคาแพงเหล่านั้นนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ดูธรรมดาอย่างน้ำหรือ H2O ครับ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากมายเลยที่บ่งชี้ว่า เราพบน้ำแข็ง หรือแร่ธาตุที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบบนดาวเคราะห์น้อยหลายดวง โดยเฉพาะประเภท C-type เช่น ดาวเคราะห์น้อย 24 ทีมิส 65 ไซเบเล่ รวมถึงดาวเคราะห์น้อยเบนนู ที่ภารกิจ Osiris-Rex ของ NASA เพิ่งไปเก็บตัวอย่างกลับมาได้สำเร็จ หรือแม้กระทั่งบนดาวเคราะห์แคระเซริส ซึ่งในอดีตเคยถูกจัดว่าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่ที่สุด ก็มีหลักฐานของน้ำแข็งจำนวนมากครับ น้ำมีความสำคัญอย่างไรในอวกาศ นอกจากจะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ในภารกิจระยะยาวแล้วเนี่ย น้ำยังสามารถนำไปผลิตเชื้อเพลิงจรวดได้โดยตรงในอวกาศเลย ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า electrolysis ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าอาจจะจากแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับ แยกโมเลกุลของน้ำ H2O ออกเป็นก๊าซไฮโดรเจน H2 ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงจรวดประสิทธิภาพสูง แล้วก็ก๊าซออกซิเจน O2 ซึ่งนอกจากจะใช้หายใจได้แล้ว ยังเป็นตัวออกซิไดซ์ที่จำเป็นสำหรับการเผาไหม้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนอีกด้วย NASA ถึงกับมีแนวคิดที่เรียกว่า optical mining เลยนะครับ ซึ่งเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เข้มข้น เพื่อละลายน้ำแข็งบนดาวเคราะห์น้อย แล้วเก็บน้ำที่ระเหยออกมานำไปใช้ แนวคิดนี้เปรียบเสมือนการสร้างปั๊มน้ำมันในอวกาศนั่นเองครับทำให้ยานอวกาศสามารถเติมเชื้อเพลิงระหว่างการเดินทางได้ แทนที่จะต้องบรรทุกเชื้อเพลิงทั้งหมดไปจากโลก ซึ่งมันหนักและสิ้นเปลืองมาก นาซาประเมินว่าการสามารถผลิตเชื้อเพลิงจากน้ำบนดาวเคราะห์น้อยได้เนี่ย อาจจะช่วยลดต้นทุนรวมของโครงการสำรวจอวกาศในอนาคต ได้มากถึง1แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ เอาละครับ เมื่อเห็นถึงศักยภาพอันมหาศาลนี้แล้ว เรามาดูกันต่อว่าทำไมการทำเหมืองอวกาศจึงกลายเป็นโอกาสสำคัญที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด ประการแรกและชัดเจนที่สุดเลย คือมันเป็นแหล่งทรัพยากรใหม่ครับ ที่จะเข้ามาตอบสนองความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งบนโลก สวนทางกับปริมาณทรัพยากรธรรมชาติที่กำลังร่อยหรอลงไป การเข้าถึงแร่ธาตุและโลหะสำคัญจากนอกโลก อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการค้ำจุนอารยธรรม แล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาเทคโนโลยีของเราต่อไปในระยะยาวได้เลย ประการที่ 2 มันมีศักยภาพในการสร้างระบบเศรษฐกิจอวกาศ หรือ SpaceEconomy ขึ้นมาอย่างแท้จริง นี่คือการก่อกำเนิดอุตสาหกรรมใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างงาน การลงทุนแล้วก็ความมั่งคั่งรูปแบบใหม่ๆ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชื่อดังอย่างนีล เดกราส ไทสันถึงกับเคยกล่าวไว้นะครับว่า เศรษฐีระดับล้านล้านดอลลาร์ หรือ trillionaire คนแรกของโลกเนี่ยอาจจะมาจากผู้ที่บุกเบิกธุรกิจเหมืองอวกาศนี่เอง นอกจากนี้ การใช้ทรัพยากรที่ขุดค้นได้ในอวกาศโดยตรง หรือที่เรียกกันว่า การใช้ทรัพยากรณแหล่งที่พบ In situ Resource Utilization ISRU ซึ่งก็หมายถึงการนำวัตถุดิบที่หาได้ในอวกาศ เช่น น้ำจากดาวเคราะห์น้อย มาผลิตเป็นเชื้อเพลิง หรือนำโลหะมาใช้สร้างยานอวกาศ ชิ้นส่วนอะไหล่ โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยในอวกาศ ทั้งหมดนี้จะช่วยลดต้นทุนในการขนส่งวัสดุจากโลกขึ้นไปได้อย่างมหาศาลเลยครับ ลองนึกภาพการสร้างสถานีอวกาศหรือฐานบนดวงจันทร์ โดยใช้วัสดุจากดาวเคราะห์น้อยใกล้เคียงดูสิครับ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสำรวจอวกาศไปเลย มีแนวคิดที่น่าสนใจอย่าง Project Capri ซึ่งเป็นโครงการจำลองแผนธุรกิจนะครับ เขาเสนอให้ขุดน้ำจากดาวเคราะห์น้อยเบนนิว แล้วนำมาตั้งเป็นสถานีบริการเชื้อเพลิงในวงโคจรใกล้โลก หรือใกล้ดวงจันทร์ เพื่อให้บริการแก่ภารกิจอวกาศอื่น ๆ นี่คือตัวอย่างของเศรษฐกิจอวกาศที่อาจเกิดขึ้นจริงได้ครับ ประการที่ 3 การทำเหมืองอวกาศเป็นการปูทางสู่การตั้งถิ่นฐานนอกโลกอย่างยั่งยืน การจะสร้างอาณานิคมถาวรบนดวงจันทร์ ดาวอังคาร หรือแม้กระทั่งการสร้างที่อยู่อาศัยบนดาวเคราะห์น้อยเองเนี่ยจำเป็นต้องใช้วัตถุดิบในการก่อสร้างจำนวนมหาศาลเลย การขนส่งทั้งหมดจากโลกเป็นเรื่องที่ แทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติเลยครับ การทำเหมืองอวกาศจึงเป็นคำตอบสำคัญในการจัดหาวัตถุดิบเหล่านี้ ยิ่งมาผนวกเข้ากับเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงในอวกาศ เช่นการพิมพ์3มิติ อย่างเครื่อง Microgravity Foundry ที่บริษัท Deep Space Industries เคยพัฒนาขึ้น ซึ่งสามารถหลอมและขึ้นรูปชิ้นส่วนโลหะที่มีความซับซ้อนได้ในสภาวะไร้น้ำหนัก ก็จะยิ่งทำให้การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ในอวกาศเป็นไปได้ง่าย และก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ประการที่ 4 อันนี้น่าสนใจมากครับ มันอาจส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมบนโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ การทำเหมืองบนโลกในปัจจุบันเนี่ยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศทางน้ำ การปนเปื้อนของสารพิษในดินและแหล่งน้ำ การทำลายพื้นที่ป่าไม้ ระบบนิเวศสูง หรือ acid mine drainage นอกจากนี้ แร่ธาตุที่ได้จากอวกาศ ยังอาจนำมาใช้ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับพลังงานสะอาดได้ด้วย เช่น การสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในอวกาศ หรือ Solar Power Satellites ที่สามารถรวบรวมพลังงานแสงอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง แล้วส่งกลับมายังโลกในรูปของไมโครเวฟหรือเลเซอร์ ซึ่งอาจเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่สำคัญในอนาคตได้ครับ และประการสุดท้าย การทำเหมืองอวกาศ อาจช่วยบรรเทาปัญหาด้านมนุษยธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองบนโลกได้ด้วย มีรายงานมากมายเลยครับ เกี่ยวกับสภาพการทำงานที่เลวร้าย และอันตราย การใช้แรงงานผิดกฎหมาย หรือแม้กระทั่งการใช้แรงงานเด็กในอุตสาหกรรมเหมืองแร่บางประเภทในหลายประเทศ ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือ เหมืองโคบอลต์ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ซึ่งเป็นแหล่งโคบอลต์หลักของโลกเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ แต่เหมืองเหล่านี้มักจะพัวพันกับปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง การมีแหล่งโคบอลต์หรือโลหะสำคัญอื่น ๆ จากอวกาศ เป็นทางเลือกเนี่ยอาจจะช่วยลดแรงกดดันและความต้องการจากเหมืองที่มีปัญหาเหล่านี้ลงได้ แล้วก็อาจจะผลักดันให้เกิดการปรับปรุงมาตรฐานการทำงานและความปลอดภัยในอุตสาหกรรมเหมืองแร่บนโลกให้ดีขึ้นได้ด้วยครับ ฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีแล้วก็โอกาสอันงดงามเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เส้นทางสู่การทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใดเลยครับ มันเต็มไปด้วยความท้าทายแล้วก็อุปสรรคใหญ่หลวงมากมายที่รออยู่เบื้องหน้า อุปสรรคแรกที่ใหญ่และชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ต้นทุนที่สูงลิบลิ่วครับ การพัฒนาเทคโนโลยีที่จำเป็น การสร้างและส่งยานอวกาศที่ซับซ้อน เดินทางข้ามผ่านระยะทางหลายร้อยล้านกิโลเมตร ไปยังเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง การลงจอดหรือเทียบท่า การขุดเจาะในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย และการนำทรัพยากรกลับมายังโลก หรือนำไปใช้ในอวกาศ ทั้งหมดนี้ต้องใช้งบประมาณมหาศาล แบบว่าไม่น่าเชื่อเลยครับ ลองดูตัวอย่างจากภารกิจ Osiris Rex ของ NASA ที่เดินทางไปยังดาวเคราะห์น้อยเบนนู แล้วก็เก็บตัวอย่างกลับมายังโลก ภารกิจนี้ใช้งบประมาณไปกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ได้ตัวอย่างวัสดุจากดาวเคราะห์น้อยกลับมาเพียงประมาณ 250 กรัมเท่านั้นเอง หรือโครงการจำลองอย่าง Project Khepri ที่ประเมินความเป็นไปได้ของสถานีบริการเชื้อเพลิงในอวกาศ ก็คาดการงบประมาณเริ่มต้นไว้สูงถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์ นี่คือเหตุผลสำคัญเลยครับ ที่ทำให้บริษัทเอกชนยุคบุกเบิกอย่าง Planetary Resources แล้วก็ Deep Space Industries ซึ่งเคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการนี้เนี่ย ต้องประสบปัญหาด้านเงินทุนอย่างหนัก จนสุดท้ายก็ต้องถูกซื้อกิจการไป อุปสรรคต่อมาคือความท้าทายทางด้านเทคโนโลยีครับ การทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยนั้น แตกต่างจากการทำเหมืองบนโลกอย่างสิ้นเชิงเลย สภาพแวดล้อมในอวกาศและบนดาวเคราะห์น้อยนั้น มันสุดขั้วอย่างยิ่งครับ แรงโน้มถ่วงต่ำมากจนเกือบเป็นศูนย์ หรือ microgravity ทำให้ยานอวกาศอาจจะไม่สามารถลงจอดแบบปกติได้ แต่อาจจะต้องใช้สมอหรือกลไกยึดเกาะอื่น ๆ แทน ตัวดาวเคราะห์น้อยเองก็กำลังโคจรแล้วก็หมุนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูง พื้นผิวและองค์ประกอบภายในก็มีความหลากหลายอย่างมากเลย บางดวงอาจจะมีลักษณะเป็นกองหินที่เกาะกันหลวมๆ แบบ rubber pile ของพวก C-type ที่เปราะบาง ขณะที่บางดวงอาจจะแข็งแกร่งเป็นโลหะเกือบทั้งก้อนแบบ M-type เราจำเป็นต้องพัฒนาหุ่นยนต์ ระบบขุดเจาะ และก็เทคนิคการทำงานแบบใหม่ทั้งหมดเลย ที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ในสภาวะที่ไม่เคยมีมาก่อนบนโลกครับ พอขุดวัตถุดิบมาได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสกัดและแปรรูปแร่ ซึ่งก็เป็นเรื่องท้าทายไม่แพ้กันเลยครับ การขนส่งเครื่องจักรและก็โรงงานแปรรูปขนาดใหญ่จากโลก ขึ้นไปในอวกาศนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ดังนั้นจึงอาจจำเป็นต้องคิดค้นวิธีการสกัดแร่แบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพและก็ใช้ทรัพยากรน้อยลง หนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจคือ biomining หรือการใช้จุลินทรีย์ เช่น แบคทีเรียหรือเชื้อรา ที่มีความสามารถในการสกัดโลหะออกจากหิน หรือแร่โดยธรรมชาติ มาช่วยในกระบวนการนี้ องค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA ได้ทำการทดลองเบื้องต้นเกี่ยวกับ biomining บนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS แล้วนะครับ แล้วก็พบว่าจุลินทรีย์บางชนิดอาจจะทำงานได้ดีกว่าบนโลกเสียอีกในสภาวะไร้น้ำหนัก วิธีการนี้อาจช่วยลดความจำเป็นในการใช้สารเคมีรุนแรง หรือเครื่องจักรขนาดใหญ่ได้ นอกจากนี้การจัดการกับกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การบดวัตถุดิบ การแยกแร่ การแปรรูปขั้นสูง ไปจนถึงการจัดเก็บและขนส่งผลิตภัณฑ์ที่ได้ ทั้งหมดนี้ต้องทำบนยานอวกาศ หรือสถานีในอวกาศ ซึ่งมีความซับซ้อนทางวิศวกรรมการจัดการอย่างยิ่งเลยครับ ลองนึกภาพระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนเหมือนในเกมแนวสร้างโรงงานอย่าง Factorio แต่เกิดขึ้นจริงในอวกาศดูสิครับ ปัญหาที่ซับซ้อนและอาจจะเป็นเรื่องปวดหัวที่สุดเลยนะครับ คือปัญหาด้านกฎหมายและกรรมสิทธิ์ครับ นี่คือประเด็นใหญ่ที่ยังไม่มีความชัดเจน แล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง สนธิสัญญาว่าด้วยหลักเกณฑ์การดำเนินกิจกรรมของรัฐในการสำรวจและใช้อวกาศภายนอกหรือที่เรียกสั้นๆว่าสนธิสัญญาอวกาศ หรือ Outer Space Treaty ปี 1967 ซึ่งเป็นรากฐานของกฎหมายอวกาศระหว่างประเทศ ได้กำหนดหลักการสำคัญไว้ว่า อวกาศภายนอก ดวงจันทร์ และเทวัตถุอื่น ๆ เป็นสมบัติร่วมของมนุษยชาติ หรือ Province of all mankind และห้ามประเทศใด ๆ อ้างกรรมสิทธิ์หรืออธิปไตยเหนือดินแดนในอวกาศ ไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็ตาม พูดง่าย ๆ ก็คือ ไม่มีประเทศไหนสามารถปักธงและประกาศเป็นเจ้าของดวงจันทร์ ดาวอังคาร หรือดาวเคราะห์น้อยดวงใดได้ แต่ว่าสนธิสัญญาฉบับนี้ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของบริษัทเอกชน หรือว่าทรัพยากรที่ถูกสกัดออกมาจากเทวัตถุเหล่านั้นครับ มันจึงเกิดช่องว่างและความคลุมเครือทางกฎหมายขึ้นมา คำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบที่เป็นสากลก็คือ ใครคือเจ้าของดาวเคราะห์น้อย คำตอบตามสนธิสัญญาก็คือไม่มีใคร แต่คำถามที่ตามมาคือ ใครมีสิทธิ์ในทรัพยากรที่ขุดออกมาจากดาวเคราะห์น้อยดวงนั้น การตีความในเรื่องนี้ยังแตกต่างกันไปครับ บางฝ่ายก็ยืนยันว่า เมื่อตัวเทวัตถุเป็นสมบัติร่วม ทรัพยากรที่ได้จากมันก็ควรเป็นสมบัติร่วมเช่นกัน แต่บางฝ่ายโดยเฉพาะประเทศและบริษัทที่ลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ก็แย้งว่าสนธิสัญญาห้ามเพียงการอ้างธรรมสิทธิ์เหนือดินแดน ไม่ได้ห้ามการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร ประเทศเล็กๆอย่างลักเซมเบิร์กก็ได้แสดงบทบาทนำในด้านนี้ โดยออกกฎหมายภายในประเทศเพื่อรับรองสิทธิ์ของบริษัท ในการครอบครองทรัพยากรที่สกัดได้จากอวกาศ แล้วก็ยังได้ร่วมมือกับหน่วยงานอวกาศของรัสเซียอย่าง Roscosmos ในด้านนี้ด้วย เคยมีคดีตัวอย่างที่น่าสนใจเกิดขึ้นในปี 2001 นะครับ เมื่อชายชาวอเมริกันคนหนึ่งชื่อ Gregory Nimitz ได้ฟ้องร้อง NASA โดยอ้างว่าตนเองได้จดทะเบียนเป็นเจ้าของดาวเคราะห์น้อย 433 Eros แล้วก็เรียกเก็บค่าจอดจาก NASA เป็นเงิน 20 ดอลลาร์ หลังจากที่ยาน Near Shoemaker ของ NASA ได้ลงจอดบนดาวเคราะห์น้อยดวงนั้น แน่นอนว่าศาลได้ตัดสินยกฟ้องนะครับ โดยอ้างอิงหลักการจากสนธิสัญญาอวกาศปี 1967 ว่าเทหวัตถุในอวกาศนั้น ไม่อยู่ภายใต้กรรมสิทธิ์ของบุคคลหรือประเทศใด ดังนั้นนาซาจึงไม่ต้องจ่ายค่าจอด แต่ในขณะเดียวกันคำตัดสินก็ไม่ได้หมายความว่านาซามีสิทธิ์ครอบครองดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นเช่นกัน ประเด็นทางกฎหมายนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องมีการเจรจาและหาข้อตกลงร่วมกันในระดับนานาชาติต่อไปครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีกรอบกฎหมายระหว่างประเทศที่ชัดเจน ทันสมัย แล้วก็สามารถรองรับกิจกรรมเชิงพาณิชย์ในอวกาศที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งหน่วยงานวิชาการอย่างศูนย์กฎหมายทางอากาศและอวกาศของมหาวิทยาลัยมิสซิสซิปปี ก็กำลังศึกษาและพยายามพัฒนาแนวทางสำหรับกฎหมายอวกาศในยุคใหม่นี้อยู่ครับ นอกเหนือจากปัญหาด้านกฎหมายแล้ว อีกหนึ่งความท้าทายที่สำคัญและน่ากังวลไม่แพ้กัน คือผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง เราสามารถนำเข้าแร่ธาตุหายากและมีค่า เช่น แพลทินัม ทองคำ นิกเกิล หรือโคบอลต์ จากอวกาศมายังโลกได้ในปริมาณมหาศาล และด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าการทำเหมืองบนโลก มันจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาของแร่ธาตุเหล่านี้ในตลาดโลกครับ มีงานวิจัยจำลองสถานการณ์จากมหาลัยเทลอาวีฟ ที่ชี้ให้เห็นว่าการขนส่งแร่จากอวกาศกลับมายังโลกเพียงแค่ครั้งเดียว ก็อาจส่งผลให้ราคาทองคำในตลาดโลกลดลงถึง 50%การทะลักเข้ามาของทรัพยากรจากอวกาศ อาจทำให้ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์หรือ commodity market บนโลก ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่ารวมประมาณ 660 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เกิดความผันผวนอย่างรุนแรง หรืออาจถึงขั้นล่มสลายได้ในบางกลุ่มสินค้าเลยทีเดียว แล้วกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาล่ะครับ ที่เศรษฐกิจต้องพึ่งพาการส่งออกแร่ธาตุเป็นหลัก จะได้รับผลกระทบอย่างไร ประเทศอย่างแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นแหล่งแพลตินัมรายใหญ่ของโลก ซิมบับเว แพลตินัม ตลาดส่งออกแร่ธาตุที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของพวกเขา อาจถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ปัญหานี้ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังการจ้างงานอีกด้วยนะครับ แรงงานจำนวนมากในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมต่อเนื่องบนโลก อาจต้องตกงาน และส่วนใหญ่อาจจะไม่มีทักษะที่จำเป็นสำหรับงานในอุตสาหกรรมอวกาศยุคใหม่ ซึ่งต้องอาศัยความรู้ด้านเทคโนโลยีขั้นสูง วิศวกรรม แล้วก็วิทยาศาสตร์ เรื่องนี้มีทางออกหรือแนวทางบรรเทาผลกระทบหรือไม่ หลายประการครับ เช่น การส่งเสริมให้ประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีอวกาศ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอวกาศได้อย่างเท่าเทียมมากขึ้น การช่วยเหลือประเทศเหล่านี้ในการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เพื่อลดการพึ่งพิงการส่งออกแร่ธาตุเพียงอย่างเดียว การสร้างกลไกระหว่างประเทศเพื่อชดเชย หรือแบ่งปันผลประโยชน์จากอุตสาหกรรมเหมืองอวกาศให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบ หรือแม้กระทั่งการกำกับดูแลปริมาณการผลิตและการนำเข้าแร่จากอวกาศ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อตลาดโลกอย่างรวดเร็วและรุนแรงจนเกินไป และความท้าทายสุดท้ายที่เห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ คือการทำเหมืองอวกาศกำลังจุดชนการแข่งขันทางอวกาศรอบใหม่ หรือ New Space Race ขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีความแตกต่างจากการแข่งขันในยุคสงครามเย็นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย ผ่านหน่วยงาน Roscosmos แล้วก็จีนที่ต่างก็มีโครงการสำรวจและวางแผนใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอวกาศของตนเอง แต่ยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ทรงพลังอย่างบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่เข้ามาร่วมวงด้วยอย่างเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็น SpaceX ของ Elon Musk Blue Origin ของ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon แล้วก็บริษัทอื่น ๆ อีกมากมาย การเข้ามาของภาคเอกชนทำให้เกิดพลวัตที่แตกต่างออกไปจากเดิมที่เน้นเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ และความมั่นคงทางทหาร มาเป็นการแข่งขันที่ขับเคลื่อนด้วยผลกำไรทางธุรกิจ และนวัตกรรมทางเทคโนโลยีมากขึ้น การลงทุนมหาศาลจากทั้งภาครัฐและเอกชนกำลังผลักดันให้การแข่งขันในสมรภูมิอวกาศนี้ ทวีความร้อนแรงขึ้นทุกขณะเลยครับ เอาละครับ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายดังที่กล่าวมา แต่ก้าวต่อไปของการพัฒนาเทคโนโลยี และก็การวางแผนสำหรับอุตสาหกรรมเหมืองอวกาศ ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เราเห็นผู้เล่นและโครงการที่น่าจับตามองเกิดขึ้นมากมาย นอกจากบริษัทผู้บุกเบิกอย่าง Planetary Resource และ Deep Space Industries ที่แม้จะไม่ได้ดำเนินกิจการต่อในชื่อเดิมแล้ว แต่ก็ได้วางรากฐานทางเทคโนโลยี และความคิดที่สำคัญไว้ ก็ยังมีสตาร์ทอัพหน้าใหม่ไฟแรงอย่าง Astroforge ที่ระดมทุนได้สำเร็จ แล้วก็มีแผนจะทดสอบเทคโนโลยีการสกัด และแปรรูปแร่แพลตินัมในอวกาศเร็วๆนี้เลย โดยตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถนำแร่กลับมายังโลกในเชิงพาณิชย์ได้ภายในปี 2030 หรือบริษัทอย่าง Moon Express ที่ถึงแม้จะมุ่งเน้นไปที่การสำรวจและใช้ทรัพยากรบนดวงจันทร์เป็นหลัก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นของการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรนอกโลกครับ แนวคิดโครงการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นอย่างโปรเจกต์ Capri ที่ได้จำลองแผนธุรกิจและประเมินความเป็นไปได้ทางเทคนิคและเศรษฐศาสตร์ ของการสร้างสถานีบริการเชื้อเพลิงในอวกาศจากน้ำที่ขุดได้บนดาวเคราะห์น้อย ก็ช่วยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในเชิงพาณิชย์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต หน่วยงานภาครัฐจากประเทศต่างๆ ก็ยังคงมีบทบาทนำในการสำรวจและพัฒนาเทคโนโลยีพื้นฐานอยู่นะครับ นาซาก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามกับภารกิจ Osiris RX ในการเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยเบนนูกลับมาศึกษาบนโลก ซึ่งจะให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับองค์ประกอบและประวัติของระบบสุริยะ รวมถึงศักยภาพในการใช้ทรัพยากร ประเทศจีนก็ได้ส่งยานอวกาศอย่าง DO01 ขึ้นไปทดสอบเทคโนโลยีต้นแบบสำหรับการเก็บกวาดขยะอวกาศ ซึ่งอาจนำไปประยุกต์ใช้กับการขุดแร่บนดาวเคราะห์น้อยได้ในอนาคต องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น หรือ JAXA ก็เป็นผู้บุกเบิกในการส่งยานฮายาบูซาและฮายาบูซา2ไปเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยอิโทคาวะ และริวกูกลับมาได้สำเร็จถึง2ครั้ง ส่วนองค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA ก็กำลังให้ความสนใจกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Biomining ดังที่กล่าวไปแล้ว ในด้านการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร ก็เริ่มเห็นการตื่นตัวมากขึ้นครับ มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกบางแห่ง เช่น Colorado School of Mines ซึ่งมีชื่อเสียงด้านวิศวกรรมเหมืองแร่และธรณีวิทยา หรือศูนย์กฎหมายทางอากาศและอวกาศที่ University of Mississippi ก็ได้เริ่มพัฒนาและเปิดหลักสูตรเฉพาะทางที่เกี่ยวข้องกับการทำเหมืองและการใช้ทรัพยากรอวกาศขึ้นมา โดยครอบคลุมความรู้หลากหลายสาขา ทั้งด้านวิศวกรรม ธรณีวิทยา เศรษฐศาสตร์ นโยบาย และกฎหมายอวกาศ เพื่อสร้างผู้เชี่ยวชาญรุ่นใหม่ที่จะมารองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับ เราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่า การทำเหมืองอวกาศยังคงเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องมองไปข้างหน้าในระยะยาว เอริก แอนเดอร์สัน อดีตประธานและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Planetary Resources เคยกล่าวไว้นะครับว่า อาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปี หรืออาจจะยาวนานถึง 100 ปี กว่าเราจะได้เห็นการทำเหมืองอวกาศในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างมีนัยสำคัญ แต่ถึงกระนั้นมันก็ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ และอาจจะเป็นก้าวที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอนาคตของมนุษยชาติ ทั้งในแง่ของการแสวงหาทรัพยากรเพื่อความอยู่รอด และการพัฒนาอย่างยั่งยืน และในแง่ของการขยายขอบเขตการดำรงอยู่ของมนุษย์ออกไปสู่อวกาศอันไกลโพ้นครับ เอาละครับ โดยสรุปแล้วการทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อยนั้น เปรียบเสมือนดาบสองคมอย่างแท้จริงเลยครับ ด้านหนึ่ง มันคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการปลดล็อกขุมทรัพย์ทรัพยากรมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในอวกาศ เป็นกุญแจสำคัญในการจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นเช่นน้ำสำหรับผลิตเชื้อเพลิงในอวกาศ แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อนและใหญ่หลวง ทั้งในด้านเทคโนโลยีที่ยังต้องพัฒนาอีกมาก การลงทุนมหาศาลที่ยังมีความเสี่ยงสูง ผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อตลาดโลกที่อาจรุนแรงและคาดเดาได้ยาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาด้านกฎหมายและกรรมสิทธิ์ระหว่างประเทศ ที่ยังคงคลุมเครือและต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ สิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ในตอนนี้ ก็คือการติดตามความคืบหน้าและข่าวสารในแวดวงนี้อย่างใกล้ชิดนะครับทำความเข้าใจถึงโอกาสและความท้าทายต่างๆ และก็ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางที่เหมาะสมสำหรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนี้ครับ ก่อนจะจากกันไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่สำคัญยิ่งครับ หากวันหนึ่ง มนุษย์เราสามารถเข้าถึง และนำทัพทรัพยากรอันมหาศาลจากอวกาศมาใช้ได้อย่างเสรีและไร้ขีดจำกัดจริง ๆ เราในฐานะประชาคมโลก ควรจะร่วมกันบริหารจัดการความมั่งคั่งมหาศาลนี้ แล้วก็รับมือกับผลกระทบต่างๆ ที่จะตามมาทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไร เพื่อให้แน่ใจว่าประโยชน์จากขุมทรัพย์นอกโลกนี้ จะถูกแบ่งปันอย่างเป็นธรรม สร้างความยั่งยืน และนำไปสู่ประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง ความขัดแย้งหรือปัญหาใหม่ๆขึ้นมา แทนที่ปัญหาเดิมที่เราเผชิญอยู่บนโลกใบนี้ ในการพูดคุยครั้งหน้า เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปสำรวจหัวข้อที่น่าสนใจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และอนาคตกันต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ หากท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรืออยากแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำเหมืองได้ในอวกาศ หรือหัวข้ออื่น ๆ สามารถติดต่อเข้ามาได้เสมอเลยนะครับ ทุกๆ ความคิดเห็นมีค่าสำหรับเราเสมอครับ สำหรับวันนี้การเดินทางสำรวจโลกของการทำเหมืองแร่บนดาวเคราะห์น้อย ก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ